โอเค พร้อมค่ะ
พร้อมนะ
เอาล่ามแชมป์
อ่ะพี่แชมป์ไปล่าม
I
โอเค
ครับ
for, for the winner today, uh, for
How you feel?
how you
How do you feel?
อ่า
feeling about your your crown?
I'm feeling beyond excited
Uh, sorry.
because it's something I have been working since I was born. It's a dream started with my mom and also my grandmother. She was like the most.
Uh, so you can louder,
Huh?
louder, louder,
Okay.
Can you speak louder, please?
I'm beyond happy because that's a dream I have since I was born.
louder, please.
That, that's a dream that started with my mom and my grandmother. So since I'm young, I have this dream to be here today, representing my country, representing each one of you with all my heart. Thank you so much for the opportunity. Thank you so much, and see you guys in Thailand.
อ่า
Thank you.
We love you, Isabella.
Okay. Muchas gracias. Thank you, ขอบคุณค่ะ
บอกทุกคนหน่อยว่าคุณเตรียมพร้อมมาหนักแค่ไหนพี่แชมป์
How do you how do you prepare before you join this pageant for Miss Grand International?
So ten years ago, I prepared myself with a different language, my university, a different experience so I could get more wise. And one year ago, I started doing runaway, a very intense preparation with runaway, other language, uh, how to portray yourself and how to speak in a nice way, in a right way. So it was a, a whole complete preparation that I did for one year without stop for this big day.
พี่แชมป์แปลไหม
พี่แชมป์
พี่แชมป์แปลหน่อย
ก็เท่าที่ฟังได้นะครับเพราะเสียงค่อนข้างดังก็คือตัวน้องครับถามว่าได้เตรียมตัวขนาดไหนกับการประกวดในครั้งนี้น้องก็บอกว่าเตรียมตัวอย่างหนักมากเลยอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการภาษา และอย่างต่อมานั่นคือเรื่องของการ speech และที่สำคัญแค่ตลอดระยะเวลาที่น้องดำรงตำแหน่ง Miss Grand ยู เอส เอ น้องไม่เคยมีวันไหนเลยที่น้องจะหยุดพัฒนาตัวเอง
อ่าอะอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับ อะไรคือการความยากที่สำหรับการประกวดครั้งนี้ครับ So
What is the difficulty for your competition this year? What difficult thing?
What was the difficult thing?
yes,
This year I have so many beautiful women, smart and very determined, that all of them deserve the crown.
yeah.
So it was very hard to differentiate myself between these beautiful women.
ก็บอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่ได้มาเจอกับสาวงามรอบโลกเลยครับที่มีทั้งความสวยความสามารถเลยนะครับแต่ว่าก็เชื่อเลยว่าทุกๆคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถมากๆเลยที่มาเป็นหนึ่ง
ถามถึงความรู้สึกในวินาทีในการจับมือหน่อยค่ะ
ตอนจับมือ
รู้สึกยังไง
ตอนจับ
And how
ตอนจับมือ
มือค่ะ
how are you feeling when you hold my hand to be a top two?
Oh my God, I cry so much. It was a mixing of feelings because once I dream with this and what's happening.
ค่ะ
So I was feeling something I can't explain.
อ่ะ
I was just crying so much. It was a mix of feeling, but I was so, so happy.
อ่ะมาทางอิงฟ้าเลยน้องอ่าพี่
อ่ะ
อ่ะอิงฟ้า
พี่แชมป์แปลนิดนึงค่ะพี่แชมป์
ครับผมก็เท่าที่จับใจความได้นะครับน้องก็รู้สึกแบบดีใจเป็นอย่างมาก
อ่า
Can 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 hold me? Okay, thank you.
อ๋อ
โอเค
อ่ะพี่แชมป์ไปอีกทีค่ะ
ครับผมน้องก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่เป็นสองคนสุดท้ายครับในช่วงการชมงาน
โอเคอ่ะอิง
อ่ะอิงฟ้า
รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างวินาทีนั้น
ตอนไหนคะ ตอนจับมือใช่ไหมคะตอนจับมือจริง
ใช่
ๆ ก็เป็นความรู้สึกเหมือนตอนที่จับมือกับไฮดี้ในประเทศไทยเลยก็คือ
อืม
ไม่ว่าใครได้ตำแหน่งนี้ไปก็คือแบบทำให้เต็มที่อะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ทำสุดความสามารถแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เหมาะสมมากๆ ที่จะได้แบบตำแหน่ง Miss Grand International ไปอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างมันก็คือเราไม่ได้ดูแค่วันนี้วันเดียวเราดูตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่มากๆ ส่วนตัวหนูเองหนูก็ภูมิใจที่สุดแล้วในวันนี้ค่ะ
คุยอะไรกับอิซาเบลล่าตอนจับมือ
อาจจะไม่ได้คุยเป็นห่วงเขากลัวจะเป็นลม เพราะว่าตอนอยู่หลังเวทีก็คือ top five ทุกคนคือขาแบบยืนไม่อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เหนื่อยกันมาก แล้วก็ด้วยความที่แบบมันตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะ พออยู่หลังเวทีก็คือช่วยกัน support อะไรเงี้ยตอนจับมือก็คือกลัวแบบต่างคนต่างจะเป็นลมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ระทึกอยู่พอสมควร
เห็นมีช็อตน้ำตาไหลด้วยใช่ไหมคะ
มีมีมันก็เป็นน้ำตาแห่งความแบบภูมิใจอะไรเงี้ยหนูว่าแบบมันก็ได้จับมือก็ถือว่าแบบเป็นเกียรติแล้วก็ที่สุดแล้ว
For the
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียค่ะ
How about for this question?
Oh my God, I don't know to tell about what because uh, this is the amazing opportunity for me. Because before I'm uh, joining the competition, my uh, my important thing I'm joining this year only show up how beautiful Indonesia to all my brothers and sisters and to all around the world. Because Indonesia have the opportunity as a Miss Grand, uh, as a host country, Miss Grand International. And then my important thing, my heart is all my brothers and sisters enjoy in here, and I have uh, this winning, this is opportunity, amazing opportunity for me. And for the next, and I hope I hope I can to work with the Miss Grand International organization, and then I can go and I can go to Thailand again.
อ่า
ครับผมน้องก็บอกว่าน้องก็รู้สึกอ่าดีใจนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญเนี่ยน้องก็ได้เป็นตัวแทนในครั้งเนี้ยที่ได้มาจัดที่อินโดนีเซียก็อยากจะเป็นการโชว์สายตาให้กับชาวโลกได้เห็นว่าประเทศอินโดนีเซียสวยงามแล้วก็มีดีแค่ไหนครับแล้วก็ที่สำคัญเลยหลังจากเนี้ยหลังจากที่เราได้รับตำแหน่งนี้น้องก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นทีมของ Miss Grand International แล้วก็จะได้กลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย
Okay, and Venezuela. Share
ไม่
share for the good experience in the competition.
Oh my God, this experience it was something incredible. I enjoyed all the process. Thank you so much, Miss Grand International, for giving me this opportunity, this amazing opportunity. And Indonesia, this country is amazing. The people is so kind, so warm, so understanding. I'm so, so proud of me and all of my partners. I'm ready to work with the Miss Grand International Organization. See you in Thailand.
เขาบอกว่าประสบการณ์มันน่าทึ่งมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ทุกอย่างที่อินโดนีเซียเนี่ยทุกอย่างแบบรวมพิเศษหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้คนที่อบอุ่นแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีและที่สำคัญเลยรวมถึงทีมของเราได้ด้วยครับกับสาวงามทุกๆคนแล้วก็พร้อมที่จะร่วมงานกับกัน
And Czech Republic.
Czech Republic.
ก็ต้องยืนต่อสิครับ ไม่เป็นไรค่ะยืน
I am so honored to be standing here today. This competition has been my dream for so long, and I'm so honored to be standing here amongst these beautiful women. Of course, a massive congratulations to our winner, Isabella. She is amazing and she deserves it so much. And I can't wait to spend a year with my grand sisters, and I can't wait to go back to Thailand. ฉันรักคนไทย
เราก็รู้สึกพิเศษเราก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยขอดีใจกับอาอิซาเบลล่ามิสแกรนด์บราซิลด้วย แล้วน้องก็ตื่นเต้นมากที่แบบจะได้ไปที่ประเทศไทย แล้วก็ทำงานร่วมกับองค์กรตลอดระยะเวลาที่น้องดำรงตำแหน่งครับ
สุดท้ายอยากจะให้ทุกคนฝาก เอ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆนางงามหน่อยค่ะ
So one last thing to say thank you for all the fans who support
อ่ะ
I want to thank all of you guys because you guys gave me hope and strength to be here today, to have this crown and represent each one of you. I love you guys so, so much. Thank you for everything.
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ Thank you.
อินเสิร์ตก่อนนะ